สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางรถรถไฟ วันนี้เราจะมาถ่ายขบวนรถสินค้า วันนี้ได้รถจาก มินเนี่ยนครับผม ห้าหนึ่งหนึ่งสามครับ หน้าเหลือง โอ้รู้สึกเหมือนวันนี้ยาวมากเลย ตู้คอนเทนเนอร์ครับผม วิ่งผ่าน สถานีพระจอมเกล้าครับผม อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องผมด้วยครับ สวัสดีครับ